ครับพบกับผมธนชาตินะครับ วันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักกับ อาจารย์แทน นี่คือกล้วยด่าง อ๋อไม่ใช่พูดผิด อันนี้กล้วยแดงอินโด เป็นพอเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ผมยังอบอยู่เลยไม่อยากจะแกะให้ดูนะครับ คือ ให้ดูแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า พอเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่หลังจากที่เราตัดแยกมาจากวุ้นแล้วนะครับ มาถ่ายลงพ่อลงดินนะครับ ก็อบไว้1เดือนนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ และพอเดือนที่2นะครับ พอรากก็เดินเต็มนะครับตอนนี้ เราก็สามารถออกแดดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ งาช้างนะครับ เป็นพันธุ์กล้วยสะสมนะครับ แต่เป็นงาช้างด่างนะครับ นี่ นะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็เป็นหน่อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติกล้วยงาช้าง ก็เวลาเขาออกลูกมาก็จะเหมือนงาช้างนะครับ ก็พูดถึง2สายพันธุ์ที่ผมมีอยู่นะครับ จริงๆมีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือกล้วยน้ำว้าด่าง แต่เพิ่งตัดแยกออกมายังไม่พร้อมที่จะโชว์นะครับ ก็ใน ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นที่ได้รับความนิยมนะครับของนักสะสมนะครับ ก็คือกล้วยด่างนะครับ แต่ก็คือต้องให้เครดิตของแดงอินโดนะครับ แดงอินโดนี่ก็คือถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไว้ให้ผมแกะออกมานะครับ ให้เขาโตกว่านี้ผมจะมา รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะ จากไปด้วยการ บรรยายคลิปของกล้วยแดงอินโดและก็กล้วยงาช้างด่างครับพบกับผมในตอนหน้า